ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ต่อเนื่องจากคลิปที่แล้วนะคะ เราจะมาเรียนวิธีการ Live สดบน Facebook กันนะคะ อันดับแรกนะคะ ให้เราคลิกไปที่ Facebook นะคะ แล้วเลือกที่ Marketplace พอเลือก Marketplace เสร็จแล้วนะคะ ไปเลือก ไปเลือกที่หมวดหมู่ หมวดหมู่แล้วเห็นเมนูที่ชื่อว่า Live Shopping นะคะ คลิกเข้าไป เมนู Live Shopping นะคะ ตอนนี้เราก็จะเห็นว่า รายการสินค้าที่เขากำลัง Live สดอยู่นะคะ มีรายการอะไรบ้าง ก็เลือกชมสินค้าได้เลยนะคะ ขณะที่เขากำลัง Live สด แล้วเวลา Live สดเนี่ย เขาก็จะมีบอกว่า ในวันเสาร์ ก็คือในวันเสาร์เนี่ย Live สดไปแล้วนะคะ กางเกง หนึ่งร้อยเก้าสิบ บาท ถ้าเราจะกดติดตามก็สามารถกดติดตามได้นะคะ อันนี้ Live สดไปเมื่อวันศุกร์นะคะ ค่ะ ร้านนี้ ร้านนี้นะคะ หก นาที ก็คือกำลัง Live ตอนบ่ายสามโมงยี่สิบสองนาทีนะคะ มีคนชม หกสิบเอ็ด คน เพราะฉะนั้นเวลาเรา Live สดเนี่ย เราก็จะต้องเรียกลูกค้านะคะ เข้ามาดูเข้ามาชมสินค้าของเรา ให้มีจำนวนผู้ชมให้มากที่สุดนะคะ เพื่อที่เขาจะได้ตัดสินใจในการซื้อสินค้าแต่ละครั้งได้นะคะ อันนี้ยกตัวอย่างเขาขายพรมนะคะ ถ้าใครไม่อยากพูดเยอะก็ใช้ป้ายเอาก็ได้ค่ะ อันนี้คือตัวอย่างนะคะ ป้ายที่เขาเขียนราคาแล้วก็บอกรหัสสินค้าด้วยนะคะ เวลาเรา Live สดเนี่ย เราต้องเขียนรหัสสินค้านะคะ แล้วก็บอกราคา บอกคุณลักษณะคุณสมบัติของสินค้าด้วยนะคะ เพื่อที่เขาจะตัดสินใจซื้อในขณะนั้น อันนี้ขายเกี่ยวกับชุดผ้าไหม ชุดทำงาน ชุดออกงานนะคะ ก็จะมีบอกรหัส มีค่าส่ง ราคา ถ้าใครอยากคลิกเข้าไปดู
ดอกพร้าวใช่ไหมพี่นา
ดอกพราวคือใช่ดอกพราวค่ะ
คลิกเข้าไปดูขณะ Live สดนะคะ
คือดอกอะไรเนาะ ไม่รู้ ดอกพราวปล่อยเท่าไหร่แม่
พี่นาสองร้อยห้าสิบไปเลย
ดอกพราวสวย
มัน มันน่ารักมากเลยนะตัวเนี้ยเนาะ
ใช่ตัวนี้สีครีมนะคะครบไซส์ปล่อยสองร้อยห้าสิบบาท
บอกว่าปัดทางซ้ายเพื่อแสดงความคิดเห็น
ลูกค้าเขาจะเป็นแบบนี้ลูกค้าเห็นไหมคะ สวยเลยอ่ะ
เราแสดงความคิดเห็นได้นะคะ
ลูกค้าจ๋าดอกเขาจะเป็นดอกเล็กๆ สีครีมแบบนี้ลูกค้ารุ่นนี้ผ้าดีมากนะคะ ลูกค้าจ๋ารหัสวอแหวนยี่สิบค่ะวอแหวนยี่สิบ
จะเห็นคนที่กำลังแบบว่าพิมพ์ตอบโต้นะ
ไฟดับ
ไฟดับอีกแล้ว
คะหรือว่ากดแชร์ ถ้าสมมุติว่าเราชอบแล้วก็กดแชร์
รหัสวอแหวนยี่สิบค่ะพี่ขาที่พี่หน้าใส่นะคะลูกค้ารุ่นนี้เป็นเสื้อดอกพราวลูกค้าแขนเขาจะเป็นแขนทวิตนะคะรุ่นนี้สวยลูกค้าจ๋าสองร้อยห้าสิบบาทครบไซส์ลูกค้าสวยอะลูกค้าเห็นไหมคะ
ให้เพื่อนใน Facebook ของเรานะคะ หรือ ถ้าเราอยากซี เอฟแล้วก็กดที่แสดงความคิดเห็นแล้วก็พิมพ์ ว่าซีเอฟ ราคา รหัสสินค้าเราก็แจ้งไปนะคะ
ลายผ้าสวยเป๊ะมากลูกค้ารหัสพอพานยี่สิบค่ะสีครีมตามด้วยไซส์ลูกค้าจ๋ารุ่นที่พี่หน้าใส่มีสีเดียวเนาะสองร้อยห้าสิบบาทค่ะ
แล้วก็จะ เราก็จะได้สินค้านะคะตามที่เราต้องการ เนาะ เพราะฉะนั้นมันมีให้เลือกเยอะนะคะใน e-marketplace นะคะ
รุ่นนี้แม่
ป้าพัก
ต่อมานะคะ เดี๋ยวมาดูสินค้าชนิดอื่นบ้าง ส่วนใหญ่ก็จะเป็นขายเสื้อผ้านะคะ อันนี้ ยี่สิบสี่ นาที สี่สิบห้า นาทีที่แล้วนะคะ Live สดโละเทสต็อก ปล่อยงานหลุดจองเสื้อผ้างานป้ายราคาส่ง อันนี้ Live สดกระเป๋านะคะ อย่างปัจจุบันเราก็จะเห็นดารานะคะ ที่เขาชอบมา Live สดกันเยอะๆ สินค้าส่วนใหญ่เขาก็จะมีราคาถูกกว่าหน้าร้านนะคะ กระเป๋าสานก็ได้ค่ะ สวยๆ ติดแฮชแท็กนะคะ รองเท้ามือสองก็มีนะคะ Facebook ขายได้ทั้งสินค้ามือหนึ่งมือสอง เพราะฉะนั้นเวลาเรา Live สดลงขายสินค้าเราก็จะบอกลูกค้าด้วยนะคะว่าเป็นสินค้าอะไร มือหนึ่งมือสอง แต่ส่วนใหญ่ จะเป็นขายเสื้อผ้ากันนะคะ แต่ถ้าของเราเนี่ยเป็นของดีของตำบลแต่ละตำบลเนี่ย เราก็ เอาสินค้าทางการเกษตรเนี่ยมาโพสต์ขายได้นะคะ ค่ะ อันนี้คือตัวอย่างของการ Live Shopping ใน e-marketplace นะคะ หรือ Marketplace ของ Facebook นั่นเอง ต่อมานะคะ จะยกตัวอย่างของการ Live สดนะคะ ถ้าอยาก Live สดเองต้องทำยังไงคะ มาที่เมนูของ ของ Facebook นะคะ เมนูของ Facebook เราจะเลือก เพจที่เราสร้างขึ้นมา เพจที่เราสร้างขึ้นมาก็คือเพจของ สินค้า ชุมชนนะคะ เพจของสินค้าชุมชน อันนี้คือตัวอย่างนะคะ จากนั้นนะคะ เราก็ เลื่อนลงมานะคะ และให้เราคลิกปุ่มเผยแพร่นะคะ เห็นคำว่าเผยแพร่ให้คลิกปุ่มเผยแพร่ เสร็จแล้วนะคะ เราก็ โพสต์ไปว่าตอนนี้เรากำลังจะถ่ายทอดสดอะไร มันจะมีเมนูที่อยู่ข้างล่างอะค่ะ เป็นเมนูสีพื้นหลังวิดีโอถ่ายทอดสดสร้างโพสต์รับสมัครงาน รับข้อความติดตั้ง WhatsApp เช็คอิน สร้างงานกิจกรรม ให้ คนที่จะใช้งานในการ Live สดเนี่ย เลือกที่วิดีโอถ่ายทอดสดนะคะ แล้วเขาก็ บอกว่าเราต้องการที่จะเข้าถึงกล้องใช่หรือไม่ ถ้าใช่ตอบตกลง แล้วเข้าถึงไมโครโฟนไหม ตอบตกลง นะคะ จากนั้นนะคะเราก็เลือกว่าวิดีโอถ่ายทอดสด แตะคำอธิบายเพิ่มเติม คำอธิบายเพิ่มเติม เราจะขายสินค้าประเภทอะไร ประเภทเกษตรนะคะ ของดีตำบล ก็พิมพ์ตัวอย่างลงไปนะคะ จากนั้นเช็คอินสถานที่บอกไหมว่าสถานที่อยู่ตรงไหน เออ อันนี้สามารถค้นหาสถานที่ได้นะคะ อำเภอพิมาย อยู่ใกล้อำเภอพิมายนะคะ จากนั้น กด Live สดนะคะ เริ่มถ่ายทอดวิดีโอ ตอนนี้นะคะเราก็จะเห็นตรงเมนูข้างบนนะคะ แจ้งว่ากำลังถ่ายทอดสดอยู่ เราก็ถ้าเสร็จสิ้นแล้วก็กดเสร็จสิ้นนะคะ เป็นการจบการถ่ายทอดวิดีโอนะคะ เริ่มเทคนิคของการ Live สดก็คือเราจะต้องเตรียมสคริปต์ในการไลฟ์ เตรียมสินค้าที่เราจะขายหรือสินค้าที่เราจะโพสต์นะคะ จากนั้นก็เตรียมป้ายราคา เตรียมรหัสสินค้า ค่าจัดส่งในประเทศนะคะ หรือต่างจังหวัดคิดเท่าไหร่อะไรเงี้ย เราต้องคิดต้นทุนให้ครบทั้งหมดในการ Live สดแต่ละครั้งนะคะ เพื่อที่จะไม่ให้ขาดทุนเนาะค่ะ หากมีข้อสงสัยตรงไหนก็สอบถามเพิ่มเติมได้นะคะใน ไลน์กลุ่มนะคะ หรือ Facebook นะคะ